ขอเชิญชวนชาวอุบลทุกหมู่เหล่าครับ เฝ้ารับ เฝ้าส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดป่านานาชาติ ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ วันที่ 27 นะครับ อังคารที่ 27 ธันวาคมนี้ เมื่อวานนี้ครับ ก็มีการประชุมคณะกรรมการเนี่ย เพื่อเตรียมความพร้อมรับเสด็จ นายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ไปติดตามมอบหมายภารกิจ เตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ในวันที่อังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 17 นาฬิกา อยู่วัดป่านานาชาติ อำเภอวารินชำราบ ซึ่งถ้าเว้าถึงประวัติของวัดป่านานาชาตินี่ครับ เป็นวัดราษฎร์ครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างโดยพระโพธิญาณเถรหรือว่าหลวงปู่ชา สุภัทโท วัดหนองป่าพงนี่นะครับ อยู่บ้านบุ่งหวาย หมู่ที่ 7 ตำบลบุ่งหวาย ตั้งวัดมาตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาวันที่ 29 กันยายน ปี 2541 ก็ได้มีปักเขตพระราชทานวิสุงคามสีมาวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2557 แล้วก็ได้ปรารภถึงการสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้น ก็เลยมีการดำเนินการออกแบบก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้น ในเขตวิสุงคามสีมาเก่านะครับ ในช่วงปี 2561 แล้วก็เริ่มก่อสร้างหลังใหม่ในปี 2562 อุโบสถหลังใหม่ของวัดป่านานาชาตินี่สร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมคลาสสิกของภาคอีสาน เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้าง มีเอกลักษณ์สิม หรือว่าวิหารของวัดหลวง ซึ่งเจ้าคำผง พระปทุมวรราชสุริยวงศ์นี่ครับ หรือว่าท้าวคำผงนี่ เจ้าผู้ครองนครองค์แรกของเมืองนี่ เมื่อมีการเขียนแบบอุโบสถหลังใหม่แล้วก็นำเอารูปแบบของสิม หรือว่าวิหารวัดหลวงนี่มาเป็นต้นแบบครับ ให้มันมีความเหมาะสมเรียบง่าย ควรค่าแก่การปฏิบัติศาสนกิจของวัดป่านานาชาตินะครับ ก็ยังนำเอาแบบแนวคิดสิมบ่มีผนังแบบอีสาน ของพระครูอุบลภาวนาวิเทศ หรือว่าเกวลีครับ มาเป็นแบบการรักษารูปแบบอุโบสถสายวัดป่าหนองป่าพงนะครับ อีกทั้งยังได้ยึดถือเอาเส้นสายของความงดงามตามคตินิยมแบบเมืองอุบล ก็มีหลากหลายท่านนะครับ อย่างเช่น พระพุทธเมธคุณ เป็นพระประธานในอุโบสถ สร้างสลักจากหินทรายครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาแจ้งมาบอกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่ามีการเตรียมความพร้อมแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ประมาณ 10 โมงเช้า